มาถึงนี่เลยนะเนี่ย ได้กินแล้วก็มาบ่อยนะ พี่กี้พามาเที่ยวหรือไง ฮะ พาหลงมาเที่ยวเหรอ โอ้ พี่กี้พามานี่พี่กี้พามา พี่กี้พามา พาหลงมา หลงจะกินอะไร ฮะ กินอะไร หลงจะกินอะไร กินอะไรหลง ฮะกินไหม กินไหม กินเดี๋ยวเอาให้ ลุกขึ้น ลงลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นดิแล้ว ลุกขึ้นดิลูก เดี๋ยวพี่กี้ไปแล้วพี่กี้ไปแล้ว แน่พี่กี้หยอกน้องแล้วพี่กี้กลัวน้องนั่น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  นั่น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 เอ้ยหลงหิวเว้ย ไอ้หลงหิวเว้ย หลงหิวใช่ไหม หิวใช่ไหม แหมกี้กลัวรักไม่รักน้องเท่ากี้หรอกรักเหมือนกัน รักเหมือนกันลูกรักเหมือนกันลูกรักเหมือนกันหยอกกันเบาๆลูกหยอกกันเบาๆหยอกกันเบาๆอย่าหยอกแรงนะ หยอกแรงอ่ะเดี๋ยวอาหารให้ลูก